ค่ะบายเอ สวัสดีค่ะ โอ้ยอยากกินหมูจังเลย ไปตามหา ตามหาลูกชายข้าเจ้าก่อนเถอะเอ่ยมื้อนี้เบิดมื้ออีหลีค่ะแต่เฮ็ดงาน ว้าย ว้ายสวัสดีจ้าน้องโอ้ยกับพี่ซอน
หลังจากที่ กูไกลแล้วไปใส่
ฮะ
ไม่อยู่เทิงห้องแต่
ไปได้บรรยากาศขออภัยนะบ่ว่างอีหลี
สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอย
เออ
แล่นตำซ้ายตำขวาอยู่รถก็ยังบ่แล้วรถก็บ่เฮ็ดตีกันศาสตร์ฤดูกาลนี้ตีกันศาสตร์ให้ยังดีเลยแบบ
หลังจากที่จบงานไปนี่คือแต่งหน้าเทื่อแรก
ก็
โดนบ่
บ่เป็นเทื่อแรกดี
บ่หลังจากที่เบิดมันน่าเบิดมินิไป
ก็โดน
เบิดปีนี้ก็บ่โดนนะเฮานี่โดน
จั่งซี้แหม เออเนาะของพี่นี่โดน
ประมาณเดือน เพราะว่ามื้อถ่ายประตูมื้อใดเกาะ
ล่าสุดในวันที่
ล่าสุดก็แต่งเองเดะ
วันที่ สิบ วันที่หกบ่
จักเด้อพี่น้อง
แต่โดนแล้วติ
พี่น้องจื่อได้บ่ว่ามื้ออัน
เดือนเมื่อกี้นี่
อันนี้บ่ได้เต้นนำหมู่เดะ
แต่ว่าแต่งซื่อบ่
เออ
แต่งซื่อซื่ออยากแต่งเล่นซื่อซื่อ
เอาก็บางทีเราเราก็
แต่งเป็น เป็นเพื่อน
ไม่ใช่เราก็ลองวิชาไง คือว่าบ่อยากให้มันลืมนะ
นี่วันนี้เขียนคิ้วหน่อย ปกติจะเขียนคิ้ว
ป๊าดติดเทรนด์นำตินี่
ตาเขาเป็นแบบนี้ดี
ใส่เบิ่งดู
ตาเป็นสั้นอยู่แล้ว
อ้าว สวยมากตาสวย
ตาเขาเป็นสั้นอยู่แล้ว เธอกลับไปน้องเนาะ อันบริสุทธิ์ไปเอาไป
เอาละค่ะ
เออ มันต้องมีไว้
มื้อนี้ ครูเพิ่นให้ใส่ชุดเต้นบ่
แม่น
แมน
ถ้าเพลงไหนเรามีแล้วเพิ่นให้ใส่ชุดเต้นแม่นบ่
แม่น
ไม่เราเราเราเฮามีสุดเฮามีเต้นเฮามี
ซ้อมแม่น
แสดงว่าเราก็ต้องใส่บริ อันเนี้ยเขาจะเอิ้นว่า
บอดี้สูท
บริสุทธิ์แล้วก็มันมาเบิ่งสูตรคันเป็นสูตรมันมันวาบวิวหลายกะซื้อลูกน้องมาใส่ ใส่แค่เพลงนั่นน่ะเออเพราะว่าอีกใจหนึ่งว่าเอาใส่ไปเลยดีแล้ว
มีอยู่
ถุงน่องยาวเบอร์ขาว
ลูก
แต่ยังบ่ได้ไปส่องกระจกตรงนั้นเลยว่า
เด้
อืม
หน้าเป็นจั่งใด
สวย
อืม
แต่งหน้าดีขึ้นมาก ปกติจะบ่ จะบ่ละเอียดปานนี้
ให้ให้ติบ่เนาะ
อะติได้
นี่นี่คือติ
ติเพื่อก่ออย่ายอเพื่อทำลายนะคะ
ติ อ่า ตินะ
สวยแล้ว
ติเลย
แต่ว่าชอบ
พี่น้อง
ตรงนี้
ให้ติบ่
ชอบขี้แมงวัน
ติหม่องเดียวหั่นล่ะหม่องที่เขาซี้เมื่อกี้ล่ะ มันบ่เด่น
เอ้า เป็นจั่งใดแต่มันอยู่หม้องคิ้วพอดีเนาะ
ใช่ ไม่ไม่มัน
ไม่ต้องลงรองพื้น
มันต้องไม่ต้องลงรองพื้นให้มันเด่นไหม
บ่ต้องลงรองพื้นตรงขี้แมงวันเลย
ให้ให้ให้มันเป็นตัวนี้ไหมเข้าใจบ่สลักก็คือมันคือ
ลองเบิ่งจักมื้อหนึ่ง
เอ้ามาน่ะบ่เชื่อลองลองเฮ็ดหาหลาลองเฮ็ดเบิ่งว่าเฮาลองเอาแปรงปัดก็ได้อะลองแปรงปัดเบิ่งโอ้ยผิวกันนำหลัง
ว่าจะลงผิวเลย ขี้คร้านว่ะ ไปอาบน้ำ อุ๊ย เราต้องลงบ่
ซื้ออัน
เพราะใส่ชุดอันนั้นเนาะ
นี่ล่ะ กะกะสิมีแนวติแนวเดียวนี่ล่ะคือหม่องนี่ล่ะมันบ่เห็นมันมันไม่เห็น
เอาหยังลง เรียกครูไก่ก็ได้
มันไม่เห็นความเป็นมานะแหม
สิลงผิวแล้วล่าสุดสิไปลงผิวพะนะ
สิลงผิวแล้ว
ว่าเราบ่ได้เต้นนำหมู่เดะนี่
แต่งซื่อซื่อพะนะ
ติติอลีพี่น้องขอติอลีติหม่องเดียวคือ มันไม่เห็นคำว่าเป็นมานะอ่ะเนี่ยกับรูปจริงหน้าจริงกับมานะเห็นบ่ถ้ามันไปออกดำๆก็จิกหน่อยนึงนี่นี่แหละคือมานะตัวแท้เห็นไหม
สอนเจ้าของ
สะออนเจ้าของ
สอน
สะออนเจ้าของพะนะ
สอนเจ้าของติ
เออ
สอนพี่สอนนำแหน่ เอาคือบ่ถกเสื้อนี่ออก อันใด อันนี้ อุ๊ยแม่ก็ถอดไปใส่เป้าซื่อ
มันสิบ่ติดสุดเขาบ่
ก็ได้แล้วไง พลาดแล้วจ้ะ
ใส่หยังลงผิว
หมด
ฮะ
เขาไปเอามาก่อน
ไม่เยอะติ
ไม่ใช่มีเยอะเนอะมันเป็นครีมเฉพาะ
ครีมมันเป็นครีมแม่นบ่
ครีมสะเพาะ
ลงผิว
ครีมสะเพาะ
เฉพาะที่ต้องใช้ คนนี้ใช้
ของพี่เป็น
จะมีเยอะไม่เยอะมันลงมาได้ดีเท่าเลย
ของพี่เป็นสเปรย์ฉีด
นี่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 
ที่จริงก็มีแม่ซื้อสเปซซิตมาให้อยู่
อยากได้หนาอย่างสีได้บอแต่งแบบสีได้บอ
จะแต่งแบบนี้เลย
อยากแต่งแบบนี้บอ
แต่งให้เลยนะวันหลัง
ได้เลยกับพระเอกน่ะ
เออ
ไม่จะหยิบบัตจูบัตจูให้ก็ไม่หยิบไม่หยิบไม่หยิบ
เอาเอาสอง
ถ้ายืมยี่สิบบาทไปยืมอยู่มันยืมแล้วมันใจไว้
ไปแสงสีกับพร้อมนั้นมันนี่คือเอาจริงเลย
ก่อนเพื่อเสียนบ่ได้รื้อเวทีไปไสแม่นบ่ครับก็คือรื้อรื้อรื้อตอนไป
ลือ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  ถามผิดคน
รื้อมื้อนั้นบ่
ประมาณมือเลยครับ
มึงถามผิดคน
ประมาณมื้อใด
ถามผิดคน
เอาเราบ่รู้ติ
ถ้าบรู้เรื่อง
เอาติพี่กุ้งเพิ่นจะรื้อมื้อใด
เลือ เลือยี่สิบเอ็ดจ้าเลือยี่สิบเอ็ด
คือรื้อไวแท้
เอามือมือนี้ว่าเดียวเลย
ยี่สิบเอ็ดตั้งแล้วก็ซ้อมที่นู่นเลยสองวันเต็ม
น่าจะซ้อมมื้อนี้เนาะเพื่อแบบว่ามันมันมันเกิดแบบเหตุการณ์แบบฝนตกจั่งซี้แหมอยู่พู้นนั่นแหม
พรุ่งนี้ ก็ก็นี่ไงก็คือซ้อมวันนี้กับพรุ่งนี้
อืม
วันนี้ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ซ้อมยาวเลยพอซ้อมยาวปุ๊บ
มื้อนี้วันที่เท่าใดนี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบพรุ่งนี้ค่ะ
มื้อนี้สิบเก้าติ
จ้า
อ๋อข้อยว่ามันยี่สิบ
เร็วแฮะ
ยี่สิบพรุ่งนี้จ้า
มือเดียวซ้อมลำอันมือเดียวซ้อมซ้อมลำเลืองนำอ่ะ
กะยี่สิบจ้า
ยี่สิบ
จ้า
สอดแจ้งแล้วแม่นบ่
สอดสีสอดแจ้งอาจจะนาสอดแจ้งอย่างนี้ก่อนยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดน่าจะย้ายย้ายไปนู่นน่าจะนะความต้องต้องเบิ่งสภาพอากาศก่อน
มื้อนั้นมันคิวไปพู้น ทำไมนี่
คันสภาพอากาศได้ก็สิต้องย้ายนะพี่น้องคันสภาพอากาศบ่ได้ก็บ่ย้าย
ถ่ายคลิปอยู่
อ้างแต่เขาก็เมาแบบนี้
ช่างแตกต่างกับชายแท้มากเลย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้กูตีได้ป่ะนี้มึงเห็นคือกูบออีจังมึงเห็นคิวอีบ้าคือกูบอ
คิ้วโก่งไง
อ่ะบอหนามาพี่หนามาตรงหนาตรงหนาตรงเห็นบออ่ะมึงเห็นเนี่ยเห็นบอ <laughs> ตีบอ
เป็นหยังมันมันคือหยังตีเบิ่ง
อันนี้ชายอันนี้หญิงตั้งใจมันบอเรื่องจังไดเออโอเคเข้าใจตามนั้นไอตัวที่ขีดบางๆนี่เป็นหญิง
ใช่คิวแตกไหม
น้องขึ้นไปหาคู่ละจ้าอันนี้ให้เวลาส่วนตัวของน้องก่อนนะคะพี่น้องตอนนี้ให้เวลาส่วนตัวของน้องก่อนน้องไปดูครูอาจจะไปเติมแต่งหน้าเพิ่มโอ้มุมใดกลับไปยังบ่ค่อยได้เลยครับพี่น้องว่ามันอันนี้โอ้ไปติดอีหมูเหลืองอีกต่างหากวะเนี่ยเขาดราม่าว่าเธอน่ะบ่สวย
แล้วแต่
มันเป็นปัญหาของเธอไม่ใช่ปัญหาของฉันใช่ไหม
ใช่
<laughs> มีเมียไปว่างเด้อ
โศกก็โศกแบบเต็มที่เต้ยก็เต้ยแบบเต็มที่คอนเสิร์ตก็แบบเต็มที่อ่ะพอเรื่องรับเรื่องปีนี้โศกนี่คือโศกเต็มที่อยู่ว่าแม่
เป็นจั่งใดกล้องอุ้ยเขาขึ้นไฟบ่
คืนแห้งสวยแห้ง
สวัสดีค่ะ กล้องหลาย ๆ กล้องนะคะ จากหลาย ๆ ช่องค่ะ ตอนนี้ลำเรื่องบอกเลยว่า
โศกคือเต็มที่เห็นบ่
โศกคือเต็มที่ เข้มข้นเต้ยนี่แบบว่าเต็มที่บอกเลย
เต้ยก็เต็มที่ ฆ่ากันคือเต็มที่เต็มอย่าง
ค่ะ ฮะ
ฮะ
นางอัคคียังหยังสิแหม
แม่นค่ะกันคือรุ่นขากันอีหลีเลยไปต่อบ่ได้
เธอ ฉันฉันฉันเบิ่งตอนซ้อม กุมารน่ะแหม
เพราะว่าขา
เช่นกุมารตายแล้วจักฉันสิไห้หรือฉันสิหัว
รอรุ่นกุมารตอนกุมารตายสิได้โศก
เออกุมารนี่ก็เลิศแฮงนะบ่แม่
กุมารเลิศ
ได้โศกตั้งแต่ตอนกุมารตายพู้นเดะ
เออ
กุมารเลิศแฮง
ก็คือผู้เฒ่าก็คือแบบแต่กี้สมมุติว่าสาวสาวน้อยไปเล่นใส่แต่กี้ก็คือ
แม่น
ถ้าจบคอนเสิร์ตไปคือผู้เฒ่ากลับบ้านก็สิเหลือแต่
แม่น
เออ
วัยรุ่นวัยหยัง
ปีนี้ก็คือว่าผู้เฒ่าคือนางต่อ
ปีนี้คือผู้เฒ่าบ่มีสิทธิ์แม่นบ่
นางต่อเนื่องเลยห้ามลุกหนีไปไส
บ่มีสิทธิ์
ปวดเยี่ยวปวดหยังได้แม่
ห้ามไปเหี่ยวค่ะนั่งใส่
ใส่แพ
มี
กินใส่
มเพิร์สบ่
มีถุง
แพมเพิร์สมาพร้อม
มีถุง
โอ้ใส่แพมเพิร์ส
ต้องใส่แพมเพิร์ส
มีถุง
เคี้ยวหมากเคี้ยวหยังคือต้องตำอยู่หั้นอย่างเดียวแม่นบ่
แม่นต่ำต่ำต่ำบ่ต้องไปไส
เออ
ซื้อแนวกินมากองไว้กองไว้เลย
เออ
ไม่ต้องไปไหนค่ะ
ถ้าช่วง
นั่งดูปีนี้แบบเต็มที่
ช่วงเต้ยก็คือผู้เฒ่าก็คือนอนพักก่อน
เออบ่นอกนั้นก็ต้องหลบให้ อั่น วัยรุ่นก่อนถ้าเขาเหยียบหมดเดะ
<laughs> เพราะเต้ยเลิศแฮง
เขี้ยวออกหมดเดะเออเขี้ยวออกหมดเลยถ้าบ่หลบให้เขา
เออ
เออ
เพราะว่าเขาสิมาเต้นหน้าร้านเนาะ
เออ ได้ชมความสวยความอลังการแม่นบ่ปีนี้
ได้ได้ชมแน่นอนค่ะตั้งแต่
อลังการแน่นอนไฮดรอลิก
อลังการให้เด็กปีนี้รอเบิ่งเลยค่ะ
ได้คืนอยู่บ่แม่
ได้ขึ้น
อ๊อดแม่
ตั้งแต่เพลงแรก
เธอรู้ไหม
เออ
ขึ้นแล้วก็ไปจบ
ว่า ฉันฉันบ่อยากเว้าอิหยังว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์ให้ตัวแม่สองสามตัวขึ้นไฮโดรลิกนะคะ
เออ เออ
จะเป็นไผกะรอลุ้นเอาเบิ่งเด้อจ้า
คือ
มีได้ขึ้นไฮดรอลิกนะคะ ตัวแม่ปีนี้
เป็นจั่งใด
สวย สวยขึ้นกล้องสวย
สวย
ข้อยสิไปเบิ่งเด้อเดี๋ยว
เออ สวยแฮง
ให้จบจากไลฟ์นี้ก่อนข้อยสิไปเบิ่ง
สวยสวย
แต่ว่าการันตีจากน้องหอมแล้วว่าเลิศ
สวย
มันเลิศจริงๆ
เลิศแม่นบ่
ให้ตีบ่เฮ้ย
คะแนนเต็มสิบให้เท่าใด
นี่
คะแนนเต็มสิบนี่ตอนนี้เนาะแต่ว่าถ้าออกงานถ้ามื้อเปิดวงปึ๊บคะแนนเต็มสิบคือให้เต็มให้สิบเลยเดะใ
เออ
ล้างออก
ห้เกินก็สิบแต่
ล้างออกอ่ะ
เออ
ว่าตอนนี้คือบ่ทันได้ให้เต็มสิบ
เพราะว่ามันก็ยังขาดนั่นขาดนี่อยู่เนาะเวทีระบบนั้นระบบนี้มันก็ยังบ่ทันได้ลงตัว
แม่นค่ะ แต่อีหลีก็คือยี่สิบสองค่ะ นี่ คือ
ยี่สิบสองคือซ้อมใหญ่
ยี่สิบสองคือ
คือพร้อมแล้วแม่น
ยี่สิบสองพร้อมใหญ่แล้ว
ซ้อมใหญ่
คือพร้อมแล้วคือสิให้ให้การันตีรอให้พี่น้องมาชมตั้งแต่ยี่สิบสามตอนบ่ายโมงมารอดูเลย
เออมารอดูเลย
มารอดูตั้งแต่ว่าบ่ายโมงเลยค่ะ
ไม่ มีรถแห่สองคันนะแล้วก็เวเวทีของเซอร์แบนอีกเวทีหนึ่งนะ
อืมมา เจ้าต้องมาก่อน
เออ
ทุกๆคนต้องมาก่อน
เรามีเรามีสี่เวทีนะ
ต้องเพราะว่าถ้าถ้ามาบ่ทันเพลงโชว์ก็คือ
ต้องมาทันเพลงโชว์
เพราะว่าข้อยขึ้นไฮดรอ
เพราะ
ก็
ลิกต้อง
ว่าข้อยขึ้นไฮ
คือของไฮดรอลิก
ต้องมาทันแน่นอนแม่
ดรอลิกก่อนหมู่แม่น
โอเคพี่น้อง
เจ้าต้องท่าเบิ่ง
เอาไว้สำนีก่อนเด้อ
คันว่ามาหลังจากสามทุ่มหรือว่า
เอาไว้รุ่นไว้รุ่นไว้รุ่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซอกกุ้งนภพล
นั่นไปก็คือบ่ได้เบิ่งข้อยเดะบัดนี้
Official นะคะพี่น้อง
แต่การันตีว่าคือว่าเลิศ
การันตีเลิศเลิศนำเรื่องปีนี้กำลังเลิศ
เลิศ เออโอเคการันตีจากน้องหอม
คลิป
ฆ่ากัน
เลิศ
เรา
ตั้งแต่อือ
นะเลิศ
และ
บ๊ายบาย
งดดราม่านะคะ
บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ด่ามาเราโยนหมาใส่เลยนะคะ สุลาการบ๊ายบาย
พอ